ต้อนรับสู่จังหวัดกำแพงเพชรโอ้ย้อนสอนสอนสอนมาอย่าง สวัสดีชาวโลกเจอกับลุงแหวงสายแบกอีกแล้วแอลคนอายุหกสิบมาได้แอลฟังตาย <laughs> ตอนนี้ลุงแหวงก็กำลังเดินทาง มุ่งตรงไป ถนนหมายเลขจำไม่ได้ ก็กำลังจะไป ทางไปน้ำตกคลองลานช่องเย็นแล้วก็ แม่วง แต่ที่พูดมาทั้งสามอันเนี้ยไม่ได้ไปครับ <laughs> วันนี้นัด เพื่อนไว้ที่บ้าน สักงาม ใกล้ๆก่อนถึงบ้านใกล้เอ่อก่อนถึงเส้นทางเดียวไปที่ไปน้ำตกคลองลานครับ ซึ่งก็ มาทำไร่ เป็นเจ้าของไร่อยู่ที่บ้านสักงามไร่เวสสุวรรณ ก็ไม่ได้เจอกันมา ตั้งแต่จบมัธยมต้นแล้วครับก็จะแวะไปเยี่ยมไปเยือนซะหน่อย สมัยเป็นละออนเป็นขยมวัดด้วยกันครับขยมวัดก็คือเด็กวัดล่ะครับท่านผู้ชม เห็นแล้วครับทางเข้าบ้านพ่อเลี้ยงเบิ้ม ชำนาญเวชสุวรรณ บ้านหลังบะเละบะเลน ไปเจอหลังน้อยๆเนี่ยบ้านอุ้ย เฮ้ย ปลาก็ล่มไปแล้ว <laughs> ไร่เวสสุวรรณอีวะ เอา พ่อเลี้ยงเบิ่ม โอ้ อะไรพ่อเลี้ยงเบิ่มฮู้ฮู้ <laughs> โอ้หมาสวกก็บ้า ฮะ โอ้หมาให้สวกนี่ สวกก็หมา มาสวก <laughs> เออตามันเหมือนหมาอย่างอื่นเฮ้ย
อืม
ตามันคล้ายๆ ไอ้ไอ้ยังเหรอ ไซบีเรียนไซบีเรียนฮักกี้เนี่ย
อืม เป็นตัวพันธุ์ผสมอยู่บางแก้วผสมน่าจะผสมพันธุ์นั่น
อืม แต่มันแต่พวกไซบีเรียนมันบางทีก็เป็นตาสีฟ้าแหมข้างหนึ่งแหมสีหนึ่งนะ อันนี้ตาสีน้ำตาลเฮ้ย
อันนี้มันเป็นบางแก้วเกือบร้อยแล้วนะ
อืม
แม่มันเป็นบางแก้วร้อย
จุลุด
แต่บอกว่าเขาผสมพันธุ์อย่าง ไปเที่ยวบางกล้วยยังเลย
อ่า ลูกครึ่งอะเป็นลูกครึ่งอะนี่ <laughs> ยังเบิ่มกำลังจะวานแห เอาป่ามาให้ลุงแหวงกินละ เรียกเบิ่มแล้ว วานแห ไม่เอาจุดจุดบูท ไม่เฮาลูกไม่เฮา วานแหเอาป่ามาเผาให้ลุงแหวงกินละ อัน ดอก แล้วเฮ้ยไปได้กินวันนี้มันได้กินวันไหนวะแต่วันซื้อหน่อยจะไปกินนั้น ปลาเผาที่เขื่อนปลาซัก ซาคน คนลงเบ็ดเมาเหี่ยไม่ได้กินสักคำ โอ้ เขาท่าไว้เฮ้ยมืออาชีพนี่ว่าแหไว้ <laughs> หาหาไปวาน วานเตื้อ อย่างเงี้ยซาแบบเนี้ยโคราช <laughs> หมุนจุ่มลุ่มเป็นก้อนนะ <laughs> สุดท้ายได้กินมาม่า <laughs> มาและบ่เฮ้ย ตัวใหญ่สมกเฮ้ฮะ ฮะ ติดหยังอ่ะ เฮ้ยนั่นปลาเพี้ยเหรอ โอ้ นี่ยังถือว่าน้อยอยู่ด่ะ
น้อยอยู่ เป็นวันพุ่ม
ตัวน้อยนี่ต้องปล่อยไปก่อนหน่อย แต่ปลาเพี้ยมันต้องลาบเนาะ
เนี่ยมันเป็นน้อยมันต้องสองสองโลใช่ไหมเชื่อวะเนาะ
อืม
มันต้องใส่
นิน ปล่อยหมดบานินนะ หาไส้ใหญ่ๆก่อน
ไม่ไหว
อืมเผื่อมันได้ <laughs>
มันบวยเว้ยหน้ามันใสอะ
อืม
หน้ามันใสเก
อ๋อ พอมัน
มันเลิกเลย
น้ำมัน พอมันหันมันหันเงามัน พุ่งแล้วเนาะ
พอออกต้มต้มเลย
อืม
วานกำเดียวได้แบบกี่ตัว แต่ก่อนนี่ตอน ที่วานใหม่ๆตอนที่ซอย ใหม่ๆนี่เอาขึ้นต้มแบบอะ
อืม
ตัวเป็นโลโลป่ายบัดเดียวมาโดนเลย
มันเอาที่เขานั้น เอาเบ็ดมาลงมันได้ไปแหมรอบมันก็เหลือก็รุ่นน้อยๆกะ
นี่ตัวใหญ่เหลือหลาย
อืม
แต่มันบอกใครนั่นเขาได้ตัวใหญ่เขาบอกให้ได้แปลกเหมือน
อืม
ตัวเป็นโลโลป่ายนักขนาดละ
อืม
ทับทิมฮะปล่อยสามพันตัวยังออกไปถึงสามร้อยตัวเลย
แต่
แต่บัดได้เว้ยว่านเหตุบัดโดนแตก
มันอันนี้ก็มันอยู่นี่เมินมันโหประสบการณ์มันหนัก <laughs> นั่นแหละประสบการณ์มันหนักมันเลยเร็วไง
มันเร็ว
<laughs>
จุด ปลาทับทิมเร็วขนาดอะ หามาเลี้ยงรุ่นนั่นสามร้อยตัวนั่นโอ้ เหลือเป็นโลโลป่ายนะ
อืม
แต่นั่นหมดละ ใส่คายติดกับหมู ติดสาวตัวของตัวใหญ่ หาวคายสิบสองเซนสิบสี่เซนใส่ มือขา
รอบนี้จะได้ก็ฮะ <laughs> เจ้าของบอได้ตอนแห่ยังประมาณนะ <laughs>
สองวันสามวันฮื้อหรอก อืม โอ้ยตัวใหญ่ตัวเดียวปะ เออ กระชังใหญ่
ต้มง่ายกว่าแบบง่ายกว่าก็เผา
ต้มก็ได้สดน้ำ
เออ แต่เรามันเผามันตัวน้อยมัน บ่เปิงเผา แวะมาแอวหาปอเลี้ยงเบิ่มปอเลี้ยงเบิ่มเลี้ยง หอยจี <laughs> คือขนาด อีกับมะขนาด <laughs>
ต้มปลาก็หอยจี้
เออต้มปลาก็หอยจี
ต้มให้ อ๋อมีตัวใหญ่นะ